ที่เคยเล่นรอบนี้นะครับนะครับอันนี้ก็เห็นได้ว่าเนี่ยมันก็เกิดซ้ำๆนะฮะไม่ว่าจะ fund manager เยอะอย่างดาวโจนส์ประเทศไทยนะฮะคนเอ่อเล่นหุ้นเก่งอะไรเยอะก็ก็เกิดภาพนี้ แต่ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลานะฮะหลายๆหุ้นมันก็ไม่ใช่และหลายๆครั้งมันเป็นอย่างหน้าตาอื่นครับยกตัวอย่างอย่างในเซ็ตนะครับ ถ้าถ้าเป็นขาขึ้นรอบที่แล้วนะเนี่ยขาขึ้นปีที่แล้วนะคุณลากเส้นแนวโน้มยังไงเราก็บอกว่านี่เราลากอย่างนี้ไงนี่ไงแนวโน้มขึ้นเนี่ยต่อกันหนึ่งฐานสองฐานสามฐานสี่ฐานสวยงามมากเลยนี่คือแนวโน้มขึ้น นะเราก็เลยลากอะไรอ่ะงั้นไหนลองไหนลองทำ parallel สิเอาเอายอดนี้บ้างยอดนี้บ้างนะ ตอนแรกก็พอใช้ได้เข้าใจไหมฮะตอนหลังเนี่ย มันทะลุไปเลยนะฮะอ่ะพอเห็นยอดนี้เอางั้น parallel ตรงยอดนี้แทนคือ parallel เนี่ยไม่จำเป็นต้องทำที่เส้นใดเส้นหนึ่งนะฮะ คือหมายความว่าเราเรามียอดอื่นเกิดขึ้นอีกเนี่ยเราก็ parallel ไปได้เรื่อยๆอีกอ่ะ parallel ยอดนี้สินะพอดูไปอ้าวที่ไหนได้ก็ทะลุไปอีกแล้วเข้าใจใช่ไหมกลายเป็นว่ากรณี parallel ไม่ work เลย นะครับเพราะว่ามันเล่นรอบแต่รอบมันเล่นแรงขึ้นเรื่อยๆเข้าใจไหมฮะยิ่งอาจจะเพราะว่าอะไรเพราะราคามันแพงขึ้นก็ต้องให้มันขึ้นแพงๆหน่อยกว่านี้มันจะได้เปอร์เซ็นต์เท่าเดิมใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นอย่างนี้เนี่ยกลายเป็นว่า parallel ไม่ work เราลากเอาไว้เนี่ยถึงแนวต้านเราขายขายปั๊บมันทะลุต้องรีบตามซื้อเข้าใจใช่ไหมครับนะเนี่ยถึงแนวต้านเราขายขายเสร็จมันทะลุต้องรีบตามซื้อเข้าใจนะฮะอันนี้คือกฎเกณฑ์หนึ่งว่าถ้าผิดทางแล้วก็ต้องตามซื้อแต่เพราะเราเพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะรอบนี้มันไม่ได้ขึ้นอย่างนี้แนวโน้มหลักเป็นเส้นเส้นนี้ก็จริงที่เราลากเนี่ยนะเป็นเส้นนี้ก็จริงนะแต่ว่ายอดเนี่ยมันกลายเป็นว่าเขาเอายอด ต่อยอดต่อยอดอย่างนี้นะฮะเพื่อ forecast แนวโน้มขึ้นอันนี้นะไม่ใช่อย่างนี้นะฮะ อย่างนี้ นะแล้วก็พอมียอดใหม่แล้วก็ต่อยอดอย่างนี้เข้าใจใช่ไหมฮะคือกลายเป็นว่ามันเล่นเนี่ยโดยการที่เล่นในอัตราที่อะไรทวีเอ่อรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ กลายเป็นว่าต้องใช้วิธีเอายอดต่อยอดต่อยอดต่อยอดกันเพื่อ forecast อันนี้ นะอันนี้คือเป็นเป็นช่องทางแบบบานออกเข้าใจใช่ไหมยิ่งเล่นยิ่งแรง นะฮะยิ่งเล่นยิ่งแรงกลับกันครับบางที มันก็ไม่ได้บานออกแล้วก็แล้วก็ไม่ได้ขนานอย่างเช่นตอนตกจากสี่ร้อยสามสิบเมื่อปีสองพันสองเนี่ยมันเหลือสามร้อยยี่สิบเนี่ยนะถ้าลากเส้นแนวโน้มธรรมดาเราก็ลากอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเราก็บอกอันเนี้ยขาลงคาดจะคาดคะเนการตกตรงนี้ที่ตอนนั้นยังมีแค่เหตุการณ์ตรงนี้อยู่นะเราก็เลยทำอะไรทำ parallel parallel ที่นี่ ก็ตกไม่ถึงอ่ะพอมีพอตกไม่ถึงเราก็เลยอ่ะ parallel ตรงนี้แทนแล้วกัน ก็ยังตกไม่ถึงอยู่ดีเข้าใจใช่ไหมฮะก็กลายเป็นว่าอย่างนี้กลับกับภาพเมื่อกี้คือจะรอซื้อไม่ได้ซื้อสักที นะฮะจะเล่นรอบสักหน่อยก็เลยเพราะมันลงเพราะมันลงเนี่ยตาช้าลงคุณต้องลากอย่างนี้ฐานนี้ต่อฐานนี้ต่อฐานนี้ต่อกันสามฐานเลยเมื่อกี้ที่เราต่อกันสามยอดอย่างเงี้ยนะฮะนี่ก็ต่อกันอย่างนี้เลยแล้วค่อย forecast ไปมันถึงจะมันถึงจะได้ แนวรับตรงนี้ตรงนี้ออกมาเข้าใจนะอันนี้ก็เป็นแบบอะไรฮะ แบบตีบ แบบตีบเข้าหากัน เข้าใจใช่ไหมฮะคือคือมันมันยิ่งเล่นยิ่งแคบยิ่งเล่นยิ่งแคบ นะครับนั้นในภาคปฏิบัติจริงเนี่ยคุณไม่รู้หรอกว่าไอ้วงจรที่จะเกิดขึ้นแต่ละลูกนี่นะไอ้ลูกนี้มาลูกนี้ไอ้ลูกนี้มาลูกนี้ลูกนี้มาลูกนี้เนี่ยมันจะเสมอสม่ำเสมอกันเข้าใจไหมฮะหรือว่าจะหรือว่าจะแกว่งรุนแรงขึ้นหรือว่าจะแกว่งแคบลงเพราะฉะนั้นเวลาลากจริงๆเนี่ยเราก็ต้องลากไปหมดแหละคือ ฐานต่อฐานเราก็ลากแต่ไอ้เส้นคู่ขนานอย่างนี้เราก็ลากไว้ถ้ามันมาถึงตรงนี้ก่อนแล้วมันเด้งเขียวๆเราก็ลุยใช่ไหมฮะถ้าลงมาแล้วหลุดเราก็เผ่นมารอรับเส้นล่างแทนเข้าใจนะครับนะอันนี้ก็คือว่าเวลาลากจริงก็ต้องลากแบบสองอาจารย์จะดูแต่ log ดูแต่ linear ไม่ได้จะดูแต่ parallel คู่ขนานกันเปี๊ยบแบบสมบูรณ์แบบแบบเมื่อกี้ก็ไม่ได้นะฮะก็ต้องลากฐานต่อฐานและ และอะไรฮะและยอด และยอดต่อยอดไว้ด้วย นะครับคุณถึงจะเจอแนวต้านแถวนี้เพราะถ้าคุณทำแต่สมมตินะคุณทำแต่เส้นอย่างนี้ปั๊บนะแล้วคุณจะ parallel ไปนะแล้วคุณจะ parallel ไปนะที่ยอดนี้ยอดนี้เนี่ยมันไม่เคยขึ้นไปถึงอ่ะมันแค่มาแถวๆนี้ก็ตายแล้วเข้าใจใช่ไหมฮะแค่เพราะอันนี้มันเล่นแบบแคบลงไม่ใช่เล่นแบบบานออกเหมือนเมื่อกี้นะแต่ถ้ายอดมันบานออกคุณก็ต้องลากยอดต่อยอดอาจจะบานออกด้วยก็ต้องเผื่อไว้ว่าถ้าถึงตรงนี้ปั๊บ candlestick ไม่สวยเราก็ขายแต่ถ้ามันทะลุปุ๊บเราก็ซื้อคืนแล้วก็ไปรอขายตามเส้นข้างบนต่อนะครับเพราะไม่รู้ว่าเส้นไหนมันจะถูกนะเหตุการณ์หนึ่งๆนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็บอกเลยว่าไอ้ช่องทางที่ว่านี้นะครับมันก็ต้องลากในสองสไตล์คือคู่ขนานกัน นะจะ parallel หรือจะ link parallel ก็แล้วแต่คุณจะ forecast ไปในอนาคตด้วยหรือเปล่าหรือไม่ก็ลากยอดต่อยอดฐานต่อฐานก็จะเกิดช่องทางได้เช่นเดียวกันนะครับ คราวนี้ พอทำอย่างนี้เสร็จแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะมีแนวคิดเพิ่มเติมต่อไปในเรื่องคู่ขนานว่า ความจริงนะที่คุณลากอย่างนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะสมก็ได้นะเพราะว่า ถ้ามองในทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องแนวโน้มวงจรแบบในในในเรื่องทั่วๆไปนะเขาจะบอกว่าอย่างนี้ครับเขาจะบอกว่า แนวโน้มเป็นอย่างนี้ แล้ว แนวโน้มที่เกิดขึ้นเนี่ยคือการที่เราลากผ่ากลางการแกว่งตัวของราคาหุ้นที่แกว่งอย่างนี้ เข้าใจไหมฮะคืออย่างเช่นหลักหลักทางสถิติเช่นพวก linear regression อย่างเงี้ยนะครับนะพวกสมการถดถอยเนี่ยคือเขาจะลากเส้นแนวโน้มเนี่ยที่แท้จริงผ่าการแกว่งตัวของราคาหุ้นหรือการแกว่งตัวของอะไรก็ตามเข้าใจนะฮะนี่คือแนวโน้มที่แท้จริง นะครับแล้วค่อย ลากเส้นตีกรอบ นะถ้าเป็นวิชาสถิติหน่อยเขาจะเรียกเขาจะลากเขาสร้างเขาจะสร้างความเบี่ยงเบนมาตรฐานออกมานะเพื่อตีกรอบว่าสิ่งนี้แปรปรวนไปจากค่ากลางเท่าไหร่เข้าใจความหมายไหมฮะนะซึ่งก็คือภาพอย่างเนี้ยที่เราวาดให้ดูในอีกแง่มุมหนึ่งที่เราลากไว้ในภาพ Trend and Cycle นี้แล้ว ก็คือแทนที่เขาจะมาดูเส้นล่างเป็นเส้นแนวโน้มหลักแล้วก็เส้นคู่ขนานไปที่ยอดข้างบนใช่ไหมหรือเส้นแนวโน้มหลักอยู่เส้นข้างบนแล้วลากคู่ขนานแล้วไม่เขาลากเส้นเส้นหนึ่งเนี่ยผ่ากลางการแกว่งตัวของวงจรเข้าใจไหมฮะแล้วค่อยตีกรอบบนกรอบล่างว่าวงจรเนี่ยมันกระเพื่อมขึ้นลงมาจากแนวโน้มได้แค่ไหนเป็นกรอบบนกรอบล่างทีหลังเหมือนกันเนี่ยลากผ่ากลางการตกของหุ้นก่อนแล้วค่อยตีกรอบบนกรอบล่างว่าวงจรเนี่ยมันกระเพื่อมขึ้นลงจากจากค่ากลางไปได้มากน้อยแค่ไหนเป็นกรอบบนกรอบล่างถ้าเป็นแนวคิดอย่างเงี้ยวิธีการแบบ trend line เนี่ยเขาทำได้โดยการใช้เครื่องมือที่เรียกว่า แอนดรู พิชฟอร์กนะฮะส้อมสามง่ามของแอนดรูนะในแอนดรูเนี่ยเขาใช้แนวคิดคล้ายๆอย่างเงี้ยนะครับนะแต่ไม่ไม่ใช่เป้งตามวิชาสถิติจ๋านะครับคือคือต้องพูดนิดนึงนะฮะที่เราเรียนเรื่องรูปแบบราคามาแล้วก็ trend line ที่เราพูดถึงเนี้ยมันเหมือนวิชาศิลปะต้องอาศัยจินตนาการความชำนาญการสังเกตเอาไม้บรรทัดกับดินสอมาลากสักอะไรสักอย่างนึงขึ้นมานะมันจะยังไม่ใช่วิชาถ้าเปรียบก็คือเป็นวิชาเลขาคณิตบวกศิลปะนะครับมันยังไม่ใช่วิชาเลขคณิตหรือวิชาวิทยาศาสตร์ที่เอาอะไรมาจับถอด root หาค่า standard deviation หาค่าเฉลี่ยอันนั้นจะเป็นวิชาคณิตศาสตร์ที่เราจะเรียนกันในอีกสองครั้งต่อไปนะฮะอันนี้เรายังแล้วก็วิทยาศาสตร์เรายังเรียนวิชาศิลปะกับเลขาคณิตอยู่กันนะเพราะวิธีการแบบแอนดรูเพื่อจะทำสิ่งนั้นขึ้นมาเนี่ยเขาก็ทำแบบง่ายๆครับ เขาบอกสังเกตอย่างนี้ ยกตัวอย่างผมยกตัวอย่างในอดีตให้ก่อน นะให้เห็นภาพอย่างเช่นในปี สองพัน ที่เราว่าเมื่อกี้ว่าที่ว่าเป็นขาลงขาลงเนี่ยนะ ที่เราว่าเป็นขาลงขาลงถอยไปดูซิว่าไอ้ขาลงนี้เนี่ยตอนนั้นเราก็ว่าเราตีแบบเดิมเนี่ยก็สวยอยู่แล้วนะเพราะเราตีนะเนี่ยนะยอดนี้ต่อยอดนี้ใช่ไหม นะครับนั่นแล้วก็ยังไงนะแล้วก็ลากคู่ขนานอย่างนี้ใช่ไหมครับ มันก็สวยแล้วนะเพราะตามภาพนี้เนี่ย นี่ไงพอขึ้นมาปั๊บโอ้โหมันชนเป้งแม่นแม่นมากเลยนะนะแล้วก็อบทะลุอบทะลุแล้วก็วิ่งจริงๆนะคือมันก็ถูกของมันในแง่ของมันแต่ว่าเราลากแบบดั้งเดิม ถ้าลากแบบอนุโคไม่ใช่ เขาบอกว่านี่คือจุดเริ่มต้นของการตกเขาลากผ่ากลางวงจรอย่างนี้เลย นี่คือวงจรลูกแรกเข้าใจไหมลงมาเท่านี้เด้งขึ้นไปเท่านี้นี่คือหนึ่งวงจรเข้าใจใช่ไหมฮะเขาลากผ่ากลางวงจรนี้เลย นะครับแล้วค่อยลากเส้น คู่ขนาน ที่การกระเพื่อมของวงจรที่ไปได้สูงสุดก็คือยอดของวงจร ลูกแรกแล้วก็ลากคู่ขนาน กับฐานของวงจรลูกแรกที่ไหลลงมาแล้วบอกเนี่ยนี่คือ channel ที่เกิดขึ้นนี่คือช่องทางการตก ของหุ้นที่แท้จริงนะถ้าคุณทำอย่างนี้ปั๊บคุณเห็นไหมนี่ผมลากคร่าวๆนะ จุดที่บอกว่าเป็นจุดเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยมันไม่ใช่เส้นข้างบนว่านี่เป็นแนวโน้มลงมันกลายเป็นว่าเป็นเส้นนี้ซึ่งทะลุไปตั้งแต่สองร้อยเจ็ดสิบ แปดสิบตรงนี้แล้ว นะครับถ้าลากแบบแอนดรูไม่ต้องมานั่งเล็งแบบผมเขาใช้คำสั่งนี้ได้เลยวิธีการก็คือ นะครับกดแอนดรูปั๊บเนี่ยแอนดรูต้องการสามจุดครับสองจุดแรกที่เราเคยลากเส้นแนวโน้มหลักและจุดตรงกลางที่เคยลากเส้นคู่ขนานเนี่ยสามจุดเดิมนี่แหละครับนะฮะ แต่ว่าทำเวลาสร้างให้สร้างย้อนทางกัน เคยสร้างแบบจากอดีตมาหาปัจจุบันใช่ไหมอันนี้ให้สร้างจากปัจจุบันถอยหลังไปหาอดีตนะฮะกดแอนดรูปั๊บนะฮะคลิกที่ยอดปัจจุบัน คลิกที่ฐานตรงกลางคลิกที่ยอดในอดีต นะครับนี่คือแนวโน้มลงแบบแอนดรูเจนเลยว่าแนวโน้มไม่ใช่เส้นนี้ที่เราลาก คิดต่างกันแค่มองต่างมุมไม่มีใครผิดใครถูกเข้าใจนะฮะมองโลกต่างกันเล็กน้อยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นได้ว่าจุดที่เกิดเปลี่ยนแนวโน้มเนี่ยแอนดรูบอกว่าแนวโน้มเปลี่ยนตั้งแต่สองร้อยเจ็ดสิบแล้วเข้าใจใช่ไหมครับนะฮะ ขณะที่ตัวนี้บอกว่ายังไม่เปลี่ยนนะขึ้นไปเนี่ยไปชนแนวต้านให้ขายคุณก็ทำทั้งสองอย่างนั่นแหละก็คือซื้อตรงนี้แล้วไปขายตรงนี้เหมือนที่เคยเล่นใน log scale กับ linear scale อะเข้าใจนะฮะ แต่ว่าถ้าดูตามนี้เนี่ยแปลว่าเทรนนะฮะเทรนของแอนดรูเนี่ย channel ของแอนดรูเนี่ยจะชันกว่าแบบ parallel ปกติ เสมอก็คือสัญญาณซื้อจะเกิดในในสัญญาณซื้อที่ถูกกว่าซื้อได้ถูกกว่าซื้อได้เร็วกว่าเพราะมันจะต้องเบรกก่อนเข้าใจใช่ไหมฮะ ตัวนี้กว่าจะเบรกเนี่ยนี่เนี่ยสองร้อยแปดสิบ up ผ่านไปอีกต้องสองเดือนกว่าจะเบรกเข้าใจใช่ไหมครับนะฮะถึงจะมาซื้อตรงนี้เป็นต้นนะครับแต่จริงที่บอกเราทำทำทั้งคู่นะฮะเราซื้อตรงนี้ไปขายตรงนี้ก่อนแล้วเบรกตรงนี้ก็ซื้อคืนอีกทีหนึ่งเข้าใจใช่ไหมครับนะแต่แอนดูเดี๋ยวให้ซื้อรอบแรกไปก่อนในตรงนี้แล้ว อันอันนี้ก็คือจบขาขาขึ้นไอ้ขาลงของแอนดูได้แบบปกติไปเรียบร้อยแล้ว อันนี้พอเห็นเริ่มขึ้นพอเห็นเริ่มขึ้นเอ๊ะเริ่มมีวงจรขึ้นแล้วเพราะขึ้นมากกว่าลง คล้ายๆเหตุการณ์ล่าสุดช่วง สองสาม เดือนหลังนี้ใช่ไหมขึ้นมากกว่าลง แล้วก็บอกเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้นะถ้าเป็นแบบเดิมทำไงฮะก็เอาฐานต่อฐานสิ นี่เป็นแนวโน้มแล้วก็ตอนนั้นยังไม่เห็นนะว่ายอดอยู่ตรงไหนนะตอนนี้ยังไม่เห็นก็เริ่มขึ้นเราเห็น